การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนขายเสื้อผ้าส่งตัวเองเรียนจนจบ วันนี้พี่แตงกวาจะแบ่งภาคตัวเองไปอีกช่องหนึ่ง ดังนั้นส่งน้องโบมารับหน้าที่แทนก่อนนะคะ
ถ้าใครชอบคลิปของโบนะคะ ก็สามารถไปดูต่อได้ที่ช่อง YouTube โบสกุลซากุระค่ะ อะโหลค่ะย่า ซิมลูกเป็นยังไงบ้าง ซิมสบายดีค่ะ ย่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เงินที่ย่าหุนไปให้ยังเหลืออยู่ไหม โห ยังเหลือเยอะเลยค่ะ ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ รักย่านะคะ จ้า รักเหมือนกันนะ หิวจังเลย แต่มีเงินอยู่ยี่สิบบาท ค่าต้องสามสิบบาทแน่ อ้าวอีหนู มองอะไรอยู่ มามา ร้านป้ามีโปรโมชั่น จ่ายแค่ยี่สิบบาท ได้ไปอีกหนึ่งกล่องเลย มามา จริงเหรอคะป้า ป้าใจดีจังเลยค่ะ ขอให้เอ็งเอ็งรวยๆนะคะ สาธุจ้า <laughs> อ้าวแพน ฉันนึกว่าฉันมาคนสุดท้ายนะเนี่ย
ฉันซื้อของอยู่อ่ะ อาจารย์ได้ทำอะไรหรอ
อ๋อ อาจารย์นะให้หาคำตอบว่าไอ้นี้คืออะไรนะ แกมาห้องฉันน่ะ ไม่มีอะไรกินหรอกนะ
ฉันไม่ได้มากินหรอกนะ <laughs> และเย็นนี้แกจะกินอะไรหรอ
มีผลไม้ก็กินผลไม้นะสิ
เฮ้ย มันจะอิ่มได้ยังไง ซิม
ฉันว่าจะเก็บข้าวที่แม่ค้าให้ฟรีมาหนึ่งกล่องกินตอนเย็นน่ะ แต่ฉันหิวมากทนไม่ได้ก็เลยกินตอนเที่ยงไปก่อน
ซิม แกมีเรื่องอะไรบอกฉันสิ ฉันเพื่อนแกนะ พร้อมฟังปัญหากับแกทุกอย่าง และก็ช่วยแก้ปัญหาทุกเรื่อง
ฉันไม่อยากให้แกมาเครียดกับปัญหาของฉันนะ
เรื่องเงินใช่ไหม ถ้าใช่นะมันก็มีทางแก้นะ
แต่ฉันก็ไปสมัครงานทุกอย่างแล้ว แต่เขาก็ไม่รับฉันเลย
ขายผ้าดูสิ แกมีเสื้อผ้ามือหนึ่งและมือสองเยอะนี่
ใช่จริงด้วย แต่
ไม่มีแต่ยังไม่ลองทำเลย จะถอดใจได้ไง มาฉันจะมาช่วยเอง ตอนแรกแกต้องโพสต์รูปลงในเฟซหรือว่าไอจีให้คนรู้จักแก แล้วก็ใส่เสื้อผ้าสวยๆ ยิ้มนะ หนึ่ง สอง สาม ขั้นตอนต่อไปแกต้องดูว่าแกจะขายกับวัยไหน และวัยนั้นอ่ะชอบใส่เสื้อผ้าแบบไหน
ฉันจะขายเสื้อผ้าในวัยรุ่น วัยรุ่นน่ะชอบใส่ชุดเดรสแฟชั่นทันสมัย
ใช่แล้วถ้าแกจะไลฟ์สดนะ แกต้องตั้งชื่อให้น่าดูเลยก็จะมีคนเข้ามาดูแก และก็กล้าพูดกล้าทุกอย่างเลย
ลองดู สู้เว้ย
เว้ย
ฉันเขียนข้อความแบบนี้ได้ไหม เสื้อผ้าแฟชั่นมือหนึ่งและมือสองตัวไม่เกินสองร้อยบาท รีบเลยจ้า
ได้ได้แท็กฉันด้วยนะ
จัดไป ตื่นเต้นนะ สวัสดีค่ะ สามคนแล้วแก ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกดหนึ่งให้แม่ค้าหน่อยนะ วันนี้นะมีชุดเดรส เสื้อยืดกางเกงยีน อยากดูอันไหนนะคะ สามารถพิมพ์มาได้เลยค่ะดูอันชุดเดรสหรอคะ ได้ค่ะ นี่นะคะ ชุดเดรสที่เพื่อนแม่ค้าใส่อยู่นะคะ ตัวละหนึ่งร้อยค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็สามารถกดหนึ่งแล้วแคปภาพนะคะ ส่งมาทางในแชทแม่ค้าได้เลยนะคะ แกมีคนซื้อแล้ว ขอบคุณค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นชุดเซ็ตแบบนี้เลย ก็จะมีเสื้อยืดบวกกับกางเกงนะคะ แม่ค้านะใส่แค่ครั้งเดียวเองเลย ถ้าใครรับนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเอวยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกได้นะคะ แล้วก็อกสามสิบประมาณนี้ได้ค่ะ ใครรับนะคะ ตัวละหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันเลยค่ะ ชุดนี้มีคนซื้อเลยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกคนมากเลยนะคะ ที่อุดหนุนแม่ค้าผลตอบรับดีมากเลยค่ะ แม่ค้าจะปิดไลฟ์แล้วนะคะ แล้วก็จะไปไล่ตอบแชทลูกค้าที่สั่งซื้อชุดนะคะ ถ้าใครอยากดูเพิ่มเติม สามารถทักมาดูในแชทแฟนเพจได้เลยนะคะสำหรับวันนี้จบไลฟ์ก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้า บ๊ายบาย ขอบคุณนะแกที่ช่วยแก้ปัญหาให้ฉันหลายอย่างเลย เดือนนี้ฉันมีเงินจ่ายค่าหอแล้วนะ ขอบคุณแกจริงๆ
เฮ้ย แกต้องขอบคุณตัวเองมากกว่าสิ ที่แกกันนะกล้ามาก วันแรกแกทำได้ดีมากเลยนะเพื่อน
จบแล้วจ้า
จบแล้วจ้า เย้
เย้
ซิม แกเก่งมากเลยนะที่ขายเสื้อผ้าส่งตัวเองเรียนจนจบน่ะ
ย่าคะ ซิม ซิมเก่งที่สุดเลยรู้ไหมลูก ย่าดีใจเหลือเกิน ที่หลานของย่าสามารถส่งตัวเองเรียนจนจบ ต่อไปหนูก็จะเลี้ยงดูย่าให้ดีที่สุดนะคะ
ขอให้ทุกคนเชื่ออยู่เสมอนะคะ ว่าตราบใดที่เรายังสู้และพยายาม จะไม่มีคำว่าทำไม่ได้อย่างแน่นอนค่ะ สามารถตามน้องโบไปได้ที่ช่องโบสคูซากุระค่ะ และถ้าชอบช่องนี้ก็สามารถ subscribe และกระดิ่งช่องให้กันได้ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ